สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมทุกท่านทุกคนนะครับผมอยู่กับเราครับผมช่อง พลายภูผาพังโบวี่ครับผม ครับ วันนี้ครับผมก็ จะพามาดูครับผมว่า พังพี่ดาวครับผม ฝีของพังพี่ดาวว่า ใหญ่หรือเล็กแล้วก็จะมาบอกพี่ เอฟ ซี ว่าควานโต้งก็ได้ไป ไปดู สถานที่มาแล้วครับผมที่วัดเทียนเลยครับผมต่างๆนานาครับผมก็ ควานโต้ง ก็ไปดูมาแล้วครับก็ เปลี่ยน ใจครับผม <laughs> เปลี่ยนใจครับผม จะเข้าที่งานวันเกิดนะครับผมงานวันเกิดของควานอ้วนนะครับผมงานคล้ายวันเกิดนะครับผมของควานอ้วนนะครับผม วันที่ยี่สิบหกสิงหานะครับผมก็ จะพาช้างไปแค่สามวัดครับผม แต่ก่อนว่าเก้าวัดครับ แต่นี้ก็จะพาไปแค่สามวัดครับผม ไปเดี๋ยวพาพี่พี่ เอฟ ซี ไปดูครับผมของพี่ดาวว่าฝี ใหญ่ กว่าเดิมหรือว่าเริ่มหายครับผมไปตามมาครับผมตามคุณอ้วนมาเลยครับ โอ้โหใส่คนนี้เอาพาพี่ดาวเอาน้ำผมใหม่ๆใช่ไหมครับเนี่ย
ครับผม
พี่ดาว ยังไงบ้างครับ สาวครับผมสาวหุ่นร่างใหญ่ครับผมแต่ นิสัยใจคอนี้สุดยอดครับผมใจดีครับผม ใจดีมากครับผม โอ้โห นี่ไหมครับนี่คุณเมฆ
ผมว่าข้างบนมันน่าจะนิ่มอยู่ครับผม
นี่ตรงนี้เนาะ
ครับผมอยู่ช่วงนี้นิ่มนี่
อืม
แต่ช่วงนี้นี่แข็ง
ตรงนี้แข็งเนาะช่วงล่างแข็งเนาะ โอ้โห ใหญ่มากเนาะคุณเมฆเนาะ
ครับผม
โอ้โห ดูสิครับ สองมือยังไม่หุ้มเลยครับนี่ นี่นี่ รีบหายไวๆนะครับผมพี่ดาว รีบหายไวๆนะครับ อืม เด็กก็น่าสงสารพี่ดาวมากเลยครับ ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวก็หายครับผม เดี๋ยวก็หายแต่ก็ต้องอดทนครับผม พี่ดาวก็ต้องอดทนนะครับ เป็นช้างที่ใหญ่ ต้องกินใหญ่นะคุณเมฆเนาะ
ครับผมกินเยอะด้วยครับ
ก็ก็เหมือนคนเราแล้วครับผมถ้าอยู่ใน ช่วงฤดู ไม่ค่อยสบายครับผมก็จะกินอะไรไม่ไม่ค่อยอร่อยครับผม <laughs> ก็จะเหมือนคนครับเนาะคุณเมฆเนาะ
ครับผม
ก็เหมือนคนเราครับผม ช่วงไม่สบายก็จะกินข้าวกินน้ำกินปลาครับผมก็ จะไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ครับผม แต่แต่ก็ สู้ๆนะพี่ดาว สู้ๆครับผมต้อง สู้ๆครับผม สงสัยพ่อแม่ไปตัดใบข้าวมาจากที่ไหนครับผมเนี่ยมันมันจะรู้ไหม
ครับผม
อ๋อ
บ้าน เลาะแถวๆบ้านควนรักครับผม
อ๋อแถวบ้านที่เราคุณเงิน
ครับผม
ไม่อิ่มครับพี่ดาวนะ นะพี่ดาวไม่อิ่มนะครับ ไม่อิ่มครับ เดี๋ยวพี่ดาวก็จะมีเพื่อนมาอยู่ด้วยแล้วเนี่ย พี่ดาวนี่ข้าหมื่นยี่ข้าหมื่นด้วยขันเงินด้วยเนี่ย เดี๋ยวเราต้อง ไปสมัครครับผม เดี๋ยวจะไปขอลายเซ็นครับผม เพราะว่าหัวหน้าที่ที่ใต้สะพานครับผมเขามีหัวหน้าแก๊งนะครับผมหัวหน้าซุ้มนะครับผมซุ้มนี้ครับผม เดี๋ยวเราจะเราคนอ้วนเองครับผมจะไปสมัครครับผม ตามมาดูครับผมจะจะไปสมัครกับใครครับผม
นี่นะครับ นี่จะเป็นเจ๊ขมื่นนะครับผม
สวัสดีครับเจ๊ครับผมสวัสดีครับเจ๊ครับผม สวัสดีครับเจ๊ครับผม นี่ครับผมต้องต้องมาสมัครกับเจ๊ครับผมเจ๊ใหญ่นะครับผม นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวมีเพื่อนเข้ามาใหม่นี่ อย่าทักทายกันแรงเกินไปนะ เดี๋ยวเขาตกใจ เขายิ่งเป็นเด็กด้วย สงสัยอาบน้ำมาไหมครับผม
ครับผม
ดำ ดีนะครับผม โอ้โห จับนิดเดียวเอง ครับ จะพาไปสมัครครับนี่ครับ
ยื่นใบสมัครใช่ไหมคุณอ้วน
ครับจะยื่นไปสมัครครับผม
ครับผม
แต่เราไม่มีปากกากับกระดาษมาเลยครับผมเราจะสมัครยังไงเนาะนี่เนาะ สวัสดีครับครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับโอ้
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงมาไงครับเนี่ย
โอ้ยก็มามาหาอย่างครับผมมาเยี่ยมมา ส่งเมืองแต่จะผ่านคนนี่แหละ มาสิว่าสิมาสมัครนะครับผม
มาอะไรเนาะ
โอ้ยสมัคร เป็นลูกทิมลูกอันนี้นะ
โอ้
อยากอยู่นำไหมครับ
จะมาร่วมชายคา
ครับ
โอ้สมาชิกใหม่บ่
สมาชิกไหมครับผม
ใครครับชื่อไหน
ชื่อแม็กแม็กกี้ครับผม
ชื่อแม็กกี้โอ้ฟังชื่อนี่ก็โกอินเตอร์เลยนะครับ
ครับ แม็กกี้ครับ แม็กกี้ครับผม
มีแต่ชื่อฝรั่งเลยครับ
น้องแม็กกี้ครับ ว่าสิมาสมัครให้มีสมัครลงมือครับผม
เร็วๆนี้วะ
ครับ
โอ้ เอฟ ซี ต้องรอลุ้นเลยนะครับเร็วๆนี้นะครับน่าจะมีสมาชิกเพิ่มใต้สะพานนะครับ
หมดปากกาก็ไม่มีพี่น้องเลย
หาอะไรครับ
นี่ถุงยาง <laughs> ยางยางฝนตกเวลาฝนตกมาผมก็เลยห่อห่อห่อกระเป๋าเลยนะครับนี่ห่อ
โอ้เดี๋ยวมี
ห่อ
โอ้มีหลักว่างนะครับผมมีหลักว่าง
ครับนี่ป่ะครับ
มีหลักว่างใกล้ใกล้คันเงินครับ
โอ้ไปทำเงิน
หลักหนึ่งเลยนะครับพอดีเลยครับ
ครับ เราก็ต้องไปสมัครที่นู่นนะครับผม
ครับ ครับ
ช้างเขาเจ้าของของท่านเขาก็บอกว่าช้างไม่ไม่ไม่เกินยี่สิบปีครับผม
เอาไม่เกินยี่สิบปีตัวเมีย
ครับช้างเกินยี่สิบปีตัวเมียครับผม
ครับตัวเมีย น่าจะได้ข่าวดีเร็วๆนี้เนาะ
ครับ น่าจะได้ข่าวดีครับผมเร็วๆนี้ครับผมก็ให้พี่พี่ เอฟ ซี ครับผมรอดูนะครับผมว่าจะเป็นชายหรือหญิงครับเนาะว่าตัว
ครับ ลุ้นไปพร้อมกันครับ
ครับ เราลุ้นเนาะแต่เรายังไม่ไม่บอกเนาะว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงครับก็อยากให้พี่พี่
ครับเราลุ้นพร้อมกัน ครับ ครับ
เอฟ ซี ครับผม ช่วยเป็นกำลังใจนะครับผม ช่วยเป็นกำลังใจครับผม ก็รอลุ้นครับผมให้ รอลุ้นดีกว่าครับผมว่า จะเป็นชายหรือหญิงครับผม ก็จะมาพูดที่เรื่องที่ ที่คนโต้งไปดูสถานที่ว่าเราจะจัดงานคล้ายวันเกิดของพวกเราครับผม
อ๋อครับครับ ตามที่ไป
ครับ
ไปสอบถามทางทางวัดหลายๆวัดแล้วนะครับ
อ๋อครับ
ก็ ช่วงนี้ก็ช่วงโควิดนะครับก็อาจจะ เข้าพื้นที่วัด
เขาอยาก
ลำบากนะครับเป็นบางวัดนะครับผม
ใช่ ช่วงนี้เขาก็กลับมาบ่อยด้วยเนาะครับผม
ปกติ เอ่อกลับกลับมาเยอะนะครับกลับต่างจังหวัดเยอะนะครับเราก็
ครับกลับมาเยอะครับ
เราคุยกันว่าครั้งแรกเราจะจัดเก้าวัดนะครับ
เข้าวัด
แต่ตอนนี้เรา
ครับ
น่าจะเหลือลงอยู่สามวัดนะครับ
สามวัด
แต่ก็วัดน่าจะเป็นวัดละแวกนี้แล้วก็น่าจะไปวัดไหนก็
ครับ
ไปกันไปวัดไหนคุณนวล
ก็ต้องดูครับผม
ต้องดูก่อนเนาะ
ครับต้อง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 ดูก่อน
ก็มีช้อยให้เลือกอยู่นะครับแต่ว่าเราก็จะไม่ได้ไปเก้าวัดนะครับเพราะว่า
ครับ
คนที่มาต่างจังหวัดส่วนมากจะกักตัวอยู่ที่บริเวณวัดนะครับ
ที่วัดครับ ครับ
แล้วเราอีกอย่างเราก็ไม่อยากเข้าไปวุ่นวายนะครับ เราพาช้างไปด้วยนะครับเราก็เลย
เราพาช้างไปด้วยครับผม
ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับผม
ครับ
ทำกี่วัดก็เหมือนเดิมนะครับ ก็เราก็จะเริ่มเตรียม คิดหาเนาะคิดหาว่าเราจะเอาอะไรไปถวายเอาอะไรไปทำบุญนะครับผม
ครับคิดหา ครับเราต้องเริ่มคิดหาครับผม
ครับ น่าจะเป็นสามวัดวัดน่าจะเป็นวัดวัดแรกน่าจะเป็นวัดหมู่บ้านเราเองนะครับผม
ครับ
วัดบ้านสลานะครับ
ก็ก็วัดวัดของบ้านหมู่บ้านเรานี่ไม่ไม่มีคนที่พบเชื้อมาพักอยู่ที่นี่เนาะ
ครับยังไม่มียัง
ไม่มีครับผมเพราะว่าเราเขาจะมีเป็นที่ส่วนบุคคลเนาะเขาส่วนมากเขาไปทำกระท่อมไว้ให้เผื่อเรื่อง
ไม่มีผู้ติดเชื้อก็ไม่มี ครับ เราทำกระท่อมไว้ให้ลูกให้หลานเขากักตัวเองครับ
ครับ เขารู้ว่าเขารู้ว่าจะกลับมากรุงเทพเนาะเขาก็ทำไว้ให้กักตัวเลยครับผม
ครับ ที่วัดเราปลอดนะครับผม
ครับที่ว่าเราปลอดนะครับผม เพราะว่าพระอาจารย์เรากลัวมากดิ
ครับอาจารย์ครับ
<laughs> พระอาจารย์เรากลัวมากครับผม
แล้วก็ปลอดภัยไว้ก่อนทั้ง
ครับ
ทั้งช้างทั้งควานนะครับผมไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับเพราะเราลำบากนะครับไปไหนมาไหนลำบากถ้าเราโดนกักตัวก็ช้างก็ ปล่อยลำบากไปด้วยนะครับ
ครับ
ยังไงเราก็ จะร่วมทำบุญสามวัดนะครับผม
ทำวัดนะครับผม
ขอฝาก เอฟซีด้วยนะครับผม
ฝากแม่แม่พี่พี่ เอฟ ซี ด้วยนะครับผม
ก็รอ ยังไม่ถึง อีกอีกเท่าไหร่วันนี้วันที่เท่าไหร่
อีกวันนี้วันที่สิบสามโอ้
วันนี้ที่สิบ
ครับ
สามสิบสามครับผม
สามวันที่สิบสาม
ครับ
อีกสิบอีกสิบสามวัน
ครับผม
อีกไม่นานแป๊บเดียวครับ
สามวัน
อาทิตย์กว่าครับ
ครับ
กว่า
เก็บสองอาทิตย์ครับ
ครับ เดี๋ยวรอถึงวันนั้นก็ เราก็จะถ่าย คลิปหรือว่าไลฟ์สดให้ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับ ก็รอติดตามรอเป็นกำลังใจให้ทีมงานนะครับผม
รอติดตามนะครับผมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม
ร่วมทำบุญครั้งใหญ่ใน รอบปีนะครับผม
ครับ ปีหนึ่งจะมีครั้งหนึ่งเนาะ
ครับปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งครับวันเกิด
<laughs> ครับ
วันคล้ายวันเกิดของพวกเราสองคนนะครับ
สองคนนะครับผม
ก็เลยจะจัดพิเศษหน่อยครับ เพราะว่า น้อยมากครับที่จะเกิดพร้อมกันนะครับ
ครับน้อยมากครับผม
เกิดเกิดวันเดียวกัน แต่ก็คนละปีนะครับ
ครับคนละปีคนโต้งจะเป็นพี่ครับผมเป็นพี่ของคนอ้วนสาม สามปีสองปี
สองปีครับ
สองปีครับผม
แต่ว่าเกิดก่อนก็เล็กกว่าคนอ้วนเหมือนเดิมครับ เกิดก่อนก็เล็ก เล็กกว่าคนอ้วนครับ
เล็กเขาว่าคนโต้งนี้จะเป็น ลูกชายครับลูกชายคนแรกนะครับผม
ครับ
คนอ้วนนี้เป็น ภาษาอีสานเรียกว่าลูกหลาครับลูกหลาลูกเทพ
ลูกหลาครับ ลูกคนสุดท้อง ลูกคนสุดท้อง
ลูกเทวดา
ลูกเทวดาครับ
ลูกก็สุดต้องครับผมเพราะว่ามุ่นมั่งยังกับแขนยุบพิมเลยครับพี่น้องเลย ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเด้อพี่น้องเลยครับผมก็สำหรับคลิปนี้ครับผมก็ บ่มีอย่างไรนะคนตรงนะครับครับก็บ่มีอย่างไรครับผมก็
ไม่อย่างไรครับผมกับ พูดคุย
ฝากครับบทคุยการปรึกษากับคนโตครับผมก็จะมากับมาสมัครกับเบิ้ลเลยแหละครับผม
ครับ ยินดีต้อนรับครับยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ครับยินดีต้อนรับครับ
สมัครครับเพิ่นก็ เพิ่นก็รับปากแล้วครับผมพี่น้องเอ้ยเพิ่นรับปากครับผมก็สมัครมาสมาชิกใหม่ครับผมก็
ครับ
เรื่อยๆเร็วๆนี่ครับผมพี่น้องครับผมเร็วๆนี่ครับผมก็ จะเป็นไส้เป็นผู้ยิ่งก็ขอให้พี่น้องครับติดตามคลิปของคนอ้วนหรือว่าคลิปของคนโตนะครับเนาะ
ครับ
ครับกับคลิปช่องหมู่บ้านของเฮานี่นะครับผมบ้านตลาดนะครับผม ครับก็สำหรับคลิปนี้ครับผมก็ขอฝากไว้น้ำมองอกอ้อมใจพี่น้อง เอฟ ซี น้ำนะครับเด้อฝากเข้ามาครับผมกดไลค์กดแชร์ครับผมกด subscribe ครับผมอย่าลืมครับผมกดกระดิ่งครับผม กดกระดิ่งแจ้งเตือนน้ำนะครับเด้อสวัสดีครับ